สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำการออกกำลังกายด้วย Muaythai เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะมาออกกำลังกายนะครับเราจะต้องมีการวอร์มร่างกายนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมและเป็นการยืดหยุ่นกล้ามเนื้อนะครับสำหรับที่จะออกกำลังกายต่อไปครับเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับในท่าที่1ครับ สำหรับการวอร์มร่างกายนะครับในท่าแรกนะครับก่อนที่จะมาฝึกซ้อม Muaythai นะครับจะเริ่มจากการ วอร์มร่างกายในส่วนที่เป็นข้อต่อก่อนนะครับเริ่มตั้งแต่ ข้อเท้าก่อนนะครับ เตรียมนะครับข้อเท้านะครับ วอร์มโดยประมาณ 15-20 วินาทีนะครับหมุนให้เต็มที่นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ข้างละประมาณ 15-20 นาทีนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมนะครับ เรียบร้อยครับ หลังจากวอร์มข้อเท้าเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเริ่มมาที่หัวเข่าต่อนะครับเช่นเดิมครับโดยใช้เวลาประมาณ 15-20 วินาทีเช่นเคยครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับเป็นการวอร์มในช่วงข้อต่อบริเวณสะโพกนะครับใช้เวลาประมาณ 15-20 วินาทีเช่นกันครับ หลังจากวอร์มสะโพกเสร็จนะครับก็จะมาวอร์มที่หัวไหล่นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับหมุนเข้าหมุนออกนะครับโดยประมาณ 15-20 วินาทีเช่นกันครับ และลำดับสุดท้ายนะครับจะเป็นการวอร์มข้อมือนะครับ ทำเช่นเคยครับโดยใช้เวลาประมาณ 15-20 วินาทีครับ ต่อมานะครับจะเป็นท่ากระโดดตบนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นระบบไหลเวียนของโลหิตครับ โดยใช้เวลาประมาณ30วินาทีครับ และท่าสุดท้ายนะครับจะเป็นการยกเข่าสลับครับเพื่อเป็นการ กระตุ้นกล้ามเนื้อขาครับ หลังจากที่เราวอร์มร่างกายเพื่อเตรียมออกกำลังกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่าแรกที่จะมาแนะนำในการออกกำลังกายด้วย Muaythai นะครับจะเป็นท่าหมัดตรงหน้าซ้ายขวานะครับเราจะทำทั้งหมด5เซตนะครับ เซตละ12ครั้งนะครับพักเซตประมาณ15ถึง30วินาทีครับเดี๋ยวท่าแรกเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ท่าแรกนะครับเริ่มจากการชกหมัดตรงหน้าหลังนะครับเริ่มจากการตั้งการ์ดครับ ชกซ้ายนะครับหมัดตรงหน้าซ้ายนะครับ เป้าหมายอยู่บริเวณใบหน้าหรือปลายคางนะครับชกหมัดตรงซ้ายพร้อมกับ บิดส้นเท้าซ้ายให้เปิดนะครับ ปลายเท้าซ้ายบิดเข้าหาลำตัวเล็กน้อยนะครับ ชกหมัดตรงหลังนะครับ ปลายเท้าบิดเล็กน้อยส้นเท้าขวาเปิดนะครับ ถอยกลับมาจะเป็น1เซตนะครับทั้งหมดนะครับเราจะทำ1เซตจำนวน24ครั้งนะครับ เริ่มครับ1 2 1 1 2 2 1 2 3 1 2 4 1 2 5 1 2 6 1 2 7 1 2 8 1 2 9 1 2 10 1 2 11 1 2 12 1 2 13 1 2 14 1 2 15 1 2 16 1 2 17 1 2 18 1 2 19 1 2 20 1 2 21 1 2 22 1 2 23 1 2 24ครบ1เซตนะครับต่อไปนะครับจะเป็นหมัดตัดนะครับหมัดตัดตรงหน้าหมัดตัดตรงหลังนะครับเริ่มจากการตั้งการ์ดนะครับ 1 2 กลับมาจะนับ 1 นะครับ ทั้งหมดเราจะทำ 24 ครั้งครับ เป็น 1 เซตครับ เริ่มครับ 1 2 1 1 2 2 1 2 3 1 2 4 1 2 5 1 2 6 1 2 7 1 2 8 1 2 9 1 2 10 1 2 11 1 2 12 1 2 13 1 2 14 1 2 15 1 2 16 1 2 17 1 2 18 1 2 19 1 2 20 1 2 21 1 2 22 1 2 23 และ 1 2 24 จบภายใน 1 เซตครับ ท่าต่อไปนะครับจะเป็นหมัดงัดหน้าหลังนะครับ เริ่มจากการตั้งการ์ดนะครับ 1 2 นับ 1 นะครับ เราจะทำทั้งหมด 24 ครั้งนะครับ เป็น 1 เซตนะครับ เริ่มครับ 1 2 1 1 2 2 1 2 3 1 2 4 1 2 5 1 2 6 1 2 7 1 2 8 1 2 9 1 2 10 1 2 11 1 2 12 1 2 13 1 2 14 1 2 15 1 2 16 1 2 17 1 2 18 1 2 19 1 2 20 1 2 21 1 2 22 1 2 23 และ 1 2 24 จะเป็น 1 เซตครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นหมัดเหวี่ยงนะครับ โดยใช้แรงฟาดมุมกว้างนะครับ เริ่มจากการตั้งการ์ดครับ 1 2 นับ 1 นะครับ เริ่มครับ 1 2 1 1 2 2 1 2 3 1 2 4 1 2 5 1 2 6 1 2 7 1 2 8 1 2 9 1 2 10 1 2 11 1 2 12 1 2 13 1 2 14 1 2 15 1 2 16 1 2 17 1 2 18 1 2 19 1 2 20 1 2 21 1 2 22 1 2 23 และ 1 2 24 จบ 1 เซตครับ สำหรับการออกกำลังกาย ในท่าสุดท้ายนะครับ เราจะเรียกว่าท่ายกบังนะครับ เริ่มนะครับจากการตั้งการ์ดนะครับ และยกบังในกรณีที่โดนคู่ต่อสู้เตะมานะครับทางด้าน ขาหน้าด้านซ้ายนะครับ เราจะยกบังในการยกขา ขึ้นนะครับ พร้อมกับให้ลดระดับศอกลงนะครับ ให้ชิดหัวเข่านะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เราจะทำทั้งหมด 1 เซตนะครับจำนวน 24 ครั้งนะครับ ข้างละ 12 ครั้งครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 9 20 21 22 23 24 จบในท่ายกบังนะครับ หลังจากที่ออกกำลังกายในลักษณะที่หนักมาแล้วต่อไปจะเป็นการออกกำลังกาย เพื่อนำพาร่างกายเข้าสู่ในสภาวะให้ร่างกายเป็นปกติ โดยการลดการเต้นของหัวใจและเป็นการ คลายเครียดของกล้ามเนื้อไม่ให้หดเกร็งและป้องกันการบาดเจ็บที่เรียกว่าการออกกำลังกายด้วยวิธีครูดาวครับ ครูดาวในท่าแรกนะครับ จะเรียกท่าว่าท่าก้มหน้าแอนหลังครับ โดยการก้มหน้าให้สุดนะครับ ท่านี้นะครับจะทำโดยใช้เวลาประมาณ 15-20 วินาทีนะครับ ท่าต่อมานะครับคือท่ากางแขนบิดลำตัวนะครับ หงายฝ่ามือขึ้นนะครับ บิดไปด้านซ้ายด้านขวา ให้เต็มที่ครับ ท่าต่อมานะครับเป็นท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่นะครับ สลับข้างนะครับทำข้างละ ประมาณ 15-20 วินาทีนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อบริเวณข้างลำตัวนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ โดยใช้เวลา ประมาณ 15-20 วินาทีครับ สำหรับวิดีโอแนะนำการออกกำลังกายด้วย Muaythai นะครับ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการออกกำลังกายในหลายรูปแบบนะครับ เราจะมาสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับ ตราบใดที่หัวใจคุณยังไม่ยอมแพ้ครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ